ปิดท้ายกันสักหน่อยนะ เพิ่งจับไปเมื่อวันเสาร์นี่เอง
ค่ะ
ร้านขายน้ำกระท่อมที่ผมนำเสนอไปจำได้เป็นร้านนั่งชิลที่เชียงราย เป็นร้านนั่งชิล ตรงกลางนี่มีหม้อเอ็งเบอร์จนไม่เห็นเลย มีหม้อ
นี่อะค่ะ
อันนี้หม้อต้มกลาง
อันนี้หม้อส่วนกลาง
เหมือนกับไปกิน หมูกระทะ
อืม
เป็นวงเลยเป็นวง
ค่ะ เป็นโต๊ะๆเลยอะค่ะ
แล้วขายช่อดอกกัญชา บูรณาการทั้งฝ่ายปกครองตำรวจไปจับกุมเมื่อวันเสาร์ ร้าน นั่งท่อม นั่งยันท่อม
นั่งยันท่อม
กัน ชื่ออะไร
นั่งยันท่อมกัน
มีช่อดอกกัญชาด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าล่าสุด ตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาเปิดซ้ำอีก
เปิดให้บริการตามปกติค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาไปซุ่มดูนะคะ
นั่น
เปิดตามปกติแล้วก็มีเยาวชนซึ่งคาดว่ายังเด็กอยู่เนี่ยแวะเวียนมาใช้บริการจนเนี่ยนะ 01:10 น.ก็ยังเปิดอยู่ค่ะ
คือจะบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ผมคงจะโดนด่าเพราะไปลักษณะไปนั่งชิลวัยรุ่นเยาวชนรวมกลุ่มกันนะ
นั่งกินน้ำกระท่อม
นั่ นดูเถอะแล้วมีกัญชาด้วยนะ นั่น
ค่ะ
ดูภาพวันก่อนแล้ววันก่อนเราเห็นเลย เป็นหม้อ
เนี่ยค่ะต้ม
กระท่อมอยู่ตรงกลางอ่ะ